สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมอีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเกาหลีใต้ ชาวเวียดนามและชาวฟิลิปปินส์ หลังจากที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเกาหลีใต้ไป 3-0 เซต ในศึก VNL 2022 การแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก 2022 สัปดาห์ที่ 3 กลุ่ม 6 นัดที่ 9 ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ ในวันพุธที่ 29 มิถุนายน 2565 เวลา 21 นาฬิกา ณ สนามอาร์เมสอารีนา เมืองโซเฟียประเทศบัลแกเรีย ถ่ายทอดสดทางช่อง GMM 25 ผลการแข่งขันปรากฏว่า ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเกาหลีใต้ไป 3-0 เซต ด้วยสกอร์ 25-11 25-22 และ 25-17 สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไป ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติโดมินิกัน ในวันที่ 30 มิถุนายน 2565 เวลา 17:30 น.เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้ ชาวเวียดนาม และชาวฟิลิปปินส์ หลังจากที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเกาหลีใต้ไป 3-0 เซต ในศึก VNL 2022 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้กันก่อนเลยนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า ทีมไทยมีความสูงเฉลี่ยต่ำที่สุดในบรรดาประเทศที่เข้าร่วมแข่งขัน แต่ได้คะแนนจากการบล็อก 17 คะแนน ส่วนพวกเราจะเป็นประเทศแรกที่มีสถิติเก็บชัยชนะเป็นศูนย์ ขอแสดงความยินดีด้วยนะ มุมมองท่านต่อมาครับ พื้นฐานคืออะไรเหรอ น่าอับอายมาก คอมเมนต์ท่านมากล่าวสั้นๆว่า หยุดเถอะ แล้วกลับบ้าน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มองหาผู้เล่นอย่างคิมยอนคยอง มันดูจะมากไปหน่อยนะ พวกเราไม่สามารถเร่งความสูง และลอกเลียนแบบทีมจากยุโรปได้ ดังนั้นหายนะมันจึงเกิดขึ้น ต้องใช้รูปแบบการเล่นที่มีความเร็ว และเป็นระบบเหมือนกับญี่ปุ่น ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ตอนนี้คงจะได้เห็นระดับของวอลเลย์บอลเกาหลีใต้แล้วใช่ไหมจำเป็นต้องปฏิรูปสมาคมวอลเลย์บอล ส่งเสริมระบบกีฬาในสถานศึกษา และจัดระบบผู้เล่นต่างประเทศสำหรับลีกวอลเลย์บอลอาชีพจำเป็นต้องกำจัดเงินเดือนฟองสบู่ของผู้เล่นออกไป คอมเมนต์ท่านมาครับ แพ้ 9 นัดรวด ผลการแข่งขันนี้มันคือความตั้งใจของสมาคมวอลเลย์บอล สมาคมวอลเลย์บอลกำลังทำงานเพื่อนำฝาแฝดกลับมา นี่คือการดำเนินการของสมาคมวอลเลย์บอล ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า รู้สึกสิ้นหวังกับสาวๆ พอไม่มีคิมยอนคยอง ก็ตกไปอยู่ในระดับประถมเลย ไม่มีกลยุทธ์ใดๆ ไม่เห็นถึงสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งของพวกคุณเลย มุมมองท่านต่อมาครับ มันถึงเวลาแล้วที่จะต้องปล่อยตัวฝาแฝดอีจายองและอีดายอง ที่ไม่ผ่านการคัดเลือกมาติดทีมชาติ พวกเขาก่ออาชญากรรมอะไรหรอ บ้าชะมัดเลย ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ช่วงนี้มีการพูดถึงกันมาก เกี่ยวกับความสำคัญของทีมเวิร์ก สุดท้ายแล้วมันก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ถ้าหากทีมไม่มีชัยชนะเลย ทีมเวิร์กมันก็ไร้ประโยชน์ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ อย่าเพิ่งพูดอะไร กลับบ้านก่อน จะได้ไม่ต้องอับอายอีกต่อไป มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ให้อภัยแล้วเรียกตัวฝาแฝดกลับมาเถอะ ถ้าหากดูจากเด็กๆชุดปัจจุบัน ไม่มีเด็กคนไหนเลย ที่มีทักษะเทียบเท่ากับฝาแฝดได้ คอมเมนต์ท่านมาครับ ประเทศอื่นๆ ยกเว้นบางประเทศ ทั้งหมดก็กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านรุ่นเช่นเดียวกัน มันไม่ใช่การขาดประสบการณ์ แต่มันเป็นการขาดทักษะ ฉันไม่รู้ว่าจะเอาข้ออ้างในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านรุ่นมาแก้ตัวทำไม จงเผชิญหน้ากับความจริงเถอะ ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ถ้าไม่อยากเจ็บ ก็ยกเลิกการแข่งขันนัดที่เหลือไปเถอะ แล้วก็กลับมาแข่งขันวอลเลย์บอลในบ้าน มุมมองท่านต่อมาครับ นักกีฬาวอลเลย์บอลไม่เคยแตะลูกบอลเลย ถ้าหากไม่มีการแข่งขัน พวกเขาไม่มีการฝึกซ้อม วันแข่งขันนั่นแหละที่เป็นการฝึกซ้อม พวกเขาใช้เวลากว่า 3 ชั่วโมงในการแต่งหน้าก่อนแข่ง คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ฉันคิดว่าควรพิจารณาเกี่ยวกับผู้เล่นโอนสัญชาติอย่างจริงจังได้แล้วละและความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้ท่านสุดท้ายครับ แม้จะแพ้มา 9 นัดรวด แต่ก็ยังสามารถเอาชนะมาได้ตั้ง 1 เซตแน่ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติเกาหลีใต้มา 3-0 เซต ในศึก VNL 2022 กันบ้างนะครับ โดยชาวเวียดนามท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้สั้นๆว่า อ่อนมาก มุมมองท่านต่อมาครับ สาวๆเกาหลีใต้มีผิวพรรณที่ดีที่สุดใน VNL คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ช่วงเวลาแห่งชะตากรรมของเกาหลีใต้ ที่เหมือนกับคิวบาในอดีตกำลังจะมาถึงแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ลูกสุดท้าย ชัชชุออนเสิร์ฟได้น่ากลัวจริงๆนอกจากจะเสิร์ฟชิดตาข่ายแล้ว ลูกบอลยังมุดลงเร็วอีกต่างหาก ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ดูทีมเกาหลีใต้เล่นแล้ว ไม่มีความหวังอย่างมาก ไม่มีตัวทำแต้มเลย คอมเมนต์ท่านมาครับ เกาหลีใต้เล่นเหมือนกับมาซ้อม ทั้งทีมเล่นได้ดีเพียงแค่ครึ่งแรกของเกมเท่านั้น หลังจากนั้นก็เหนื่อย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า โหดร้ายกับสาวๆเกาหลีใต้มากเลย มุมมองท่านต่อมาครับ เกาหลีใต้กำลังถูกสมาชิกใน VNL รุมทุบตี ช่างเวรกรรมแท้ ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า แล้วหลังจากนี้ก็คงจะไปให้กับเวียดนามไปอีกยาวนานเลย <laughs> ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ โดนบล็อกจนพังพินาศมาก คิมนั่งดูรุ่นน้องอยู่ที่บ้าน ก็คงจะรู้สึกเบื่อ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ดูเหมือนว่าเกาหลีใต้จะมาเที่ยวเป็นหลักนะ ในรายการนี้ ทีมไหนที่ไม่ได้เจอกับเกาหลีใต้ คงจะน่าเสียดายอย่างมาก คอมเมนต์ท่านมาครับ ต่อจากนี้เกาหลีใต้คงจะไม่มีโอกาสได้เล่นในเวทีโลกแล้วล่ะ <laughs> ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า แพ้ถือว่าเป็นเรื่องที่ปกติมาก ดูจากรายชื่อแล้ว พวกเขายังคงเด็กอยู่ จะคาดหวังอะไรกันอีก มุมมองท่านต่อมาครับ สาวไทยกล่าวว่า ได้กินกิมจิ มันช่างอร่อยอะไรเช่นนี้ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เวียดนามจะรอเกาหลีใต้ในรายการ AVC นะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เมื่อไม่มีคิมยอนคยอง เกาหลีใต้ก็เล่นเหมือนกับทีมสมัครเล่นเลย ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้สั้นๆว่า หมดยุคของเกาหลีใต้แล้ว คอมเมนต์ท่านมาครับ ถ้าหากทีมไทยเจอกับบราซิลและอิตาลี จะสามารถบล็อกได้เยอะแบบนี้ไหม ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า เกาหลีใต้เป็นแบบนี้มาหลายปีแล้ว เพียงแต่ว่าคิมยอนคยองนั้นสุดยอดมาก และมุมมองของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ พอไม่มีคิมยอนคยอง เกาหลีใต้ก็พังพินาศ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติเกาหลีใต้ไป 3-0 เซต ในศึก VNL 2022 กันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า เกาหลีใต้พบฟิลิปปินส์เป็นแมตช์ที่น่าสนใจมาก จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า เกาหลีใต้ใช้ผู้เล่นชุด B ในขณะที่ทีมไทยใช้ผู้เล่นชุด A นะ มุมมองท่านต่อมาครับ ก็เป็นไปตามคาด มันเป็นเพียงแค่สนามฝึกซ้อมของเกาหลีใต้เท่านั้น แต่ประเด็นก็คือว่าพวกเขาไม่มีคิมยอนคยอง comment ต์ท่านมากล่าวว่า ดูเหมือนว่าฟิลิปปินส์จะสามารถเอาชนะเกาหลีใต้ได้นะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เส้นทางสู่โอลิมปิก ทีมไทยกำลังจะมาแทนที่ทีมเกาหลีใต้จริงๆแล้ว เว้นเสียแต่ว่าทีมเกาหลีใต้จะปรับปรุง และกลับมาแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้ง จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า บางทีทีมไทยอาจจะต้องช็อก เมื่อเกาหลีใต้ปรับปรุงทีมในรายการชิงแชมป์โลก การขาดฝาแฝดและคิมยอนคยองทำให้เกาหลีใต้อ่อนแอลง บางทีพวกเขาอาจจะต้องปรับปรุงทีมอีกมากเลย ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า การเลือกเล่นให้กับทีมชาติของคิมยอนคยอง มันส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวง ต่อความสามารถของทีมชาติเกาหลีใต้ ในการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย ของการแข่งขันวอลเลย์บอลรายการใหญ่ๆ และคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์ท่านสุดท้ายครับ เกิดอะไรขึ้นกับทีมชาติเกาหลีใต้ ไม่แข็งแกร่งเหมือนเมื่อก่อนเลย จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า พวกเขากำลังสร้างทีม มีแค่คิมฮีจิน กับปาร์คจองอาเท่านั้น ที่เป็นผู้เล่นชุดเก่า ส่วนที่เหลือเป็นผู้เล่นหน้าใหม่หมดเลย ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit volleyballworld.com ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้ ชาวเวียดนามและชาวฟิลิปปินส์หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติเกาหลีใต้ไป 3-0 เซต ในศึก VNL 2022 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมอีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ